สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีตุลครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะฮะดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังคำตอบเลยนะครับเอาละฮะคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงกำลังจะดีขึ้นครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์นะฮะคือคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะฮะ มีตำแหน่งเป็นลาภะครับลาภะเนี่ยมันแปลว่าตัวเองเป็นบ่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภตัวเองเป็นบ่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับลาภผลประโยชน์ครับถ้าคุณตั้งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทีให้ลงมือทำในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จครับแต่ข้อดีก็มีอยู่หนึ่งนะฮะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันดาวประจำตัวเนี่ยมันอิ่มหนำสำราญนะแปลว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้นะฮะเป็นคุณผู้หญิงนะกินจุกกินจิกเนี่ยโอ้โหนะจำม่ำเลยนะฮะในช่วงนี้อาจารย์บอกไว้เลยนะครับ ในองค์ประกอบของพื้นฐานดวงแล้วดวงกำลังจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับคราวนี้ครับมาเจาะลึกครับในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับดาวการงานของคุณเนี่ยลัคนาราศีนี้มีจุดของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับเมื่อดาวประจำตัวคุณนั้นเนี่ยโคจรอยู่ในภพราภะนะแปลว่าโชคลาภซึ่งตรงจุดนี้นะจะมีผลไปจนถึงช่วงประมาณนะฮะ ต้นเดือนพฤศจิกายนครับแต่ถ้าเลยหลังจาก ต้นเดือนพฤศจิกายนปุ๊บเนี่ยดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะจะโคจรภาษาหมอดูนะเขาเรียกว่าวินาศวินาศแปลว่าคอยเบรกการหยุดการรอคอยโอกาสนะครับจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับ ช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นตำแหน่งวินาศเนี่ยจะมีผลอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำอะไรแบบจริงจัง ในช่วงนั้นรอคอยโอกาสเป็นมุมที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับนะการติดต่อการเจรจาในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับผมนะนี่คือความหมายตามนี้นะครับแต่คราวนี้ครับในหลักของภาพรวมแล้วเนี่ยดาวความสำเร็จของคุณเนี่ย มีมุมที่โดดเด่นเป็นอย่างมากเพราะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวบาปประเคราะห์นะฮะมันย้ายราศีในช่วงนะฮะ เดือนตุลาคมนะฮะเป็นต้นไปแปลว่าศัตรูที่จ้องจะทำร้ายตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับคู่แข่งขันนะครับมันจะเบาบางลงนะครับหรือตำแหน่งเกี่ยวกับคู่แข่งขันนะฮะไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ครับผมหลังจากนี้เป็นต้นไปหรืออีกมุมนึงในหลักโหราศาสตร์นะฮะถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะประสานงานติดต่อเจรจาอะไรก็ตามทีนะฮะในช่วงเดือนตุลาและช่วงเดือนธันวาคมสองเดือนนี้เป็นสองเดือนที่ดีนะเว้นเดือนพฤศจิกายนหนึ่งเดือนนะครับนะติดต่อเจรจาลงตัวมีมุมของการที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนครับตรงจุดนี้และที่สำคัญใครที่ค้าขายนะตามดวงแล้วเนี่ยค้าขายดีนะฮะมากเป็นพิเศษเลยต้องบอกงี้ครับนะจับนะจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะครับใครเป็นนายหน้านะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีอย่างมากในองค์ประกอบณขณะนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมนะทำอาชีพอะไรก็ตามทีมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนครับ เรื่องของคนที่อยู่ในระบบระเบียบของข้าราชการก็โดดเด่นนะฮะ เพราะว่าดาวเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ยนะครับถ้าคุณนั้นอยู่ในช่วงที่ต้องเปลี่ยนผ่านนะฮะและคุณคิดว่าคุณนั้นทำงานเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะครับไม่มีอะไรที่สามารถที่จะนะหยุดยั้งเราได้ต้องบอกงี้ใครที่ทำวิทยานิพนธ์นะฮะบางคนเนี่ยนะดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวผ่าน แอส ไอ horomaster นะฮะอาจารย์จะจบไหมนะคุณครูก็จะให้ผ่านหรือเปล่าไอ้ไอ้ตำรับตำราเนี่ยที่เขียนไปจะโอเคไหมเออโอเคเพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ ใครอยากจะเรียนหรือศึกษาต่อช่วงนี้สมองนะนะเปิดรับนะทุกสิ่งทุกอย่างนะโลกทัศน์โลกธรรมนะความรู้ต่างๆเข้าหัวสมองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วดวงดี ดีแล้วนะแล้วก็เรื่องของการเงินล่ะอาจารย์ดีไหมโดยภาพรวมแล้วสามเดือนสุดท้ายของปีสองห้าหกหก ดาวการเงินของคุณเนี่ยสังเกตนะครับดาวการเงินของคุณคือเลขสามเขาเรียกดาวอังคารนะดาวอังคารเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้นะเดินแบบงงหงอยหงอยนะหมดแรงนะฮะหมดกำลังใจในช่วงที่ผ่านมานะต้องบอกงี้ครับแต่ว่าในช่วงนะหลังจากนี้ไปต้นไปเนี่ยดาวเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมีตำแหน่งนะภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เขาเรียกว่า มหาจักรในช่วงต้นนะและเลยหลังจากเข้าช่วงเดือนตุลาคมปุ๊บดาวการเงินมาทับจุดเกิดคุณครับนะมันแปลว่าอะไรเงินทองจะมีเข้ามาแต่ไม่ได้มากมายอะไรพอเข้ามาอย่างต่อเนื่องใช้คำนี้นะ แต่ว่าในดวงเนี่ยถ้าให้มันจะคึกคืนคึกคักในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วเนี่ยมันจะต้องเลยหลังจากประมาณสักกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วตำแหน่งเรื่องเกี่ยวกับเงินทองคุณน่ะจะมีมุมของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากนั้นเป็นต้นไปครับนะเพราะฉะนั้น รอและอดทนนะงานเริ่มดีแล้วนะสิ่งที่รอคอยเช่นโบนัสเรื่องเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญานะต้องรอเงินไปอีกสี่สิบห้าวันนะกว่าที่จะเคลียร์เงินก็ได้นะกว่าที่เช็คมันจะตีออกมาเป็นยอดเงินอะไรแบบนี้เนี่ยรอนิดนึงนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะจะโอเคแต่ต้องหลังจากกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วอย่าลืมกดนะ ติดตามนะจะได้รู้อย่างต่อเนื่องจะดูดวงรายเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างส่วนใครแบบอาจารย์วอนอยากดูดวงอาจารย์เป็นการส่วนตัว แอส ไอ horomaster นะคุณนะ ส่วนเรื่องคู่ มันมีดาวบาปประเคราะห์อยู่ถ้าคุณดูเนี่ยนะครับนะเลขแปดนะเลขแปดเนี่ยคือดาวราหู คุณมีดาวบาปประเคราะห์เบียดเบียนอยู่เนี่ยนะมาประมาณหนึ่งปีครึ่งซึ่งดาวดวงนี้นะฮะเขาย้ายราศีเนี่ยนะประมาณวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนึกออกไหม แปลว่าหนึ่ง ถ้าคู่คุณ ที่อยู่ปัจจุบันนี้ แล้วแม่งอยู่รอดนะหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคมก็แปลว่าเออผ่านช่วงเคราะห์กรรมในเรื่องเกี่ยวข้องชีวิตคู่มาแล้วนะแต่สมมุติว่า มันผ่านไปไม่ได้ นะอาจารย์มีแฟนมีคู่อาจารย์คะนะหนูราศีตุลค่ะราหูเลขแปดอยู่ในเรือนคู่ครองแล้วเลิกกันเนี่ยนะมันจะโอเคไหมคะเขาจะกลับมาไหมคะมีปัญหากันค่ะโอเออบ๊ายบายลาก่อนนะเรื่องคู่ไม่ดีประมาณนั้นนะตรงนี้ขึ้นอยู่กับอะไร พื้นชะตากรรมเดิมเป็นตัวประกอบหรือบอกกล่าวด้วยนั่นคืออีกส่วนหนึ่งเป็นแบบนั้นนะครับเออ เพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจารย์คงจะ มองมองว่าอ่ะดีส่วนหนึ่งร้ายส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าใครเนี่ยนะมันรอดไม่ได้ก็เออโอเคจบไปสบายใจได้ตามนั้นถ้าไม่รอดก็หาใหม่หรือก็เป็นโสดไปอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้าใครนั้นนะฮะ อยากที่จะมีแฟนหรือมีความรักนะหลังจากตุลาไปอาจารย์แฟนเก่าเลิกไปแล้วอยากมีแฟนใหม่อาจารย์คิดว่าดีไหม เลขห้าอ่ะเห็นไหมดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังอยู่เรือนคู่ครองอยู่ นะฮะและดาวคู่ครองเนี่ยนะอธิบายในภาษาหมอดูอาจจะลำบากแปลว่าดาวคู่ครองมันมาทับจุดเกิดมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีจะมีตำแหน่งมั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะตั้งใจมีแฟนหรือมีความรักใหม่ๆนะหลังจากนี้ไปจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับผมตามนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นแปลว่าโดยรวมแล้วในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะเก่าไปใหม่มานะแต่ว่าจะเจอเจอคนดีไม่ดีไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งต้องขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่แต่ละท่านว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผมตามนี้นะอันนี้เป็นข้อมูลระดับหนึ่งนะครับเอาละแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากที่จะรู้เรื่องราวของดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนะฮะนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ horomaster หรือใครอยากเขียนแผ่นมงคลชะตาเสริมดวงชะตาชีวิตแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็สนใจก็แอดมา แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ